บทที่ สี่พันสิบเอ็ด เฉียวเฟยหยุน สัญญาว่าจะจ่ายค่าจ้างให้นินจาตระกูลอิงะเป็นสองงวด จากวงเงิน แปดสิบ ล้านดอลลาร์ โดยเขาชำระเงินมัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนแล้ว อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือหลังภารกิจเสร็จสมบูรณ์ นอกจากนี้เฉียวเฟยหยุนยังให้สัญญาว่าหากใครตายในหน้าที่ จะให้เงินชดเชยแต่ละคนเพิ่มอีก สอง ล้านดอลลาร์ สำหรับภารกิจนี้ฮัตโตริฮันโซจึงจะส่งฮัตโตริคาซึโอะลูกชายคนเดียวนำทีมไปยังอเมริกาเพื่อทำภารกิจพิเศษให้สำเร็จ เพื่อให้แน่ใจว่าภารกิจนี้จะเสร็จสิ้นอย่างราบรื่นและกลับมาอย่างมีชัย ด้วยเหตุผลนี้เขาจึงเรียกให้ฮัตโตริคาซึโอะไปพบที่ห้องทำงาน ภายหลังที่แจ้งสถานการณ์ให้เขาทราบแล้ว จึงตักเตือนว่า ยี่หมานวันนี้แกไปเลือกคนของเราที่มีความสามารถเจ็ดคน และเตรียมตัวไปอเมริกาโดยเร็วที่สุด คาซึโอะพูดด้วยความเป็นห่วง พ่อครับแต่ว่าเราสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อตระกูลอิโตะนะครับ เราควรรายงานเรื่องนี้ให้ตระกูลอิโตะทราบก่อน และให้พวกเขาอนุมัติไม่เช่นนั้นหากพวกเขารู้ทีหลังผมเกรงว่ามันจะมีปัญหาตามมานะครับ ฮัตโตริโบกมือแล้วพูดอย่างเย็นชา อย่าไปกังวลเรื่องตระกูลอิโตะ เราสาบานว่าจะจงรักภักดีกับพวกเขามานานแล้ว พวกเขาเรียกใช้เราแค่ตอนที่ไปจีนตรงภูเขาเย่หลิง เพื่อไปสนับสนุนตระกูลเย่ต่อต้านทหารวังมังกรครั้งเดียวเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นเราไม่เคยได้รับงานอีกเลย ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเราเป็นเพียงนินจาสแตนบาย และถ้ายังเป็นเช่นนี้ต่อไปเราจะอดตายไม่ช้าก็เร็ว หลังจากพูดจบฮัตโตริก็พูดด้วยท่าทางไม่พอใจอีกที ในความคิดของฉันอิโตะนานาโกะที่รู้จักกันในชื่อยามาโตะนาเดโกะ ไม่ใช่คนจริงใจอะไรนักเมื่อคราวที่ไปจีนเธอไม่เคยบอกเราล่วงหน้าเลยว่าจะให้ไปต่อสู้กับใคร จนกระทั่งเราไปถึงภูเขาเย่หลิงคู่ต่อสู้กับกลายเป็นทหารวังมังกรเห็นได้ชัดว่าโกหกให้เราไปตายชัดๆ คาซึโอะรีบพูด โอ้พ่อครับเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องพูดถึงแล้ว ที่ภูเขาเย่หลิงนั้นเราก็ยังเห็นความแข็งแกร่งที่ท้าทายฟ้าดินของนายน้อยของตระกูลเย่แล้ว และว่ากันว่าคุณนานาโกะเป็นคู่หูของนายน้อยเย่ด้วย งั้นก็แสดงว่าคุณนานาโกะจะต้องรู้เกี่ยวกับความแข็งแกร่งบางอย่างของนายน้อยเย่ วันนั้นที่เธอพาเราไปอาจเพียงต้องการแสดงความจริงใจให้นายน้อยเย่เห็น เป็นไปได้ว่าเธอรู้อยู่ในใจแล้วว่านายน้อยเย่จะต้องชนะอย่างแน่นอน และเธอเพียงแค่ให้เรามีส่วนร่วมกับเกมแค่นั้นมั้งครับ ฮัตโตริพ่นลมอย่างเย็นชา ยังไงก็เถอะผู้หญิงคนนั้นโกหกเราและเรื่องนี้ทำให้ฉันไม่พอใจ เมื่อพูดอย่างนั้นเขาก็มองไปที่คาซึโอะและพูดอย่างเคร่งขรึม คาซึโอะฟังพ่อนะ ในประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่ยุคของการเผชิญหน้าของสามตระกูลอีกต่อไปแล้ว ก่อนหน้านี้เมื่อมีสามตระกูลทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีการแข่งขันกัน ถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกัน และมุ่งเป้าไปที่กันและกันซึ่งมันจะสะท้อนถึงความสำคัญของนินจาอย่างพวกเรา แต่ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไป ไม่เกิดสภาวะแข่งขันแล้วก็ถ่วงดุลอำนาจซึ่งกันและกันเหมือนแต่ก่อน ซึ่งมันก็ทำให้ความสำคัญของนินจาน้อยลงไปด้วย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงที่นินจาทั้งสี่ตระกูลจะต้องมาสวามิภักดิ์ภายใต้เจ้านายคนเดียวกัน โดยพื้นฐานแล้วตระกูลอิโตะไม่ต้องการนินจาอีกต่อไป ซึ่งจะทำให้ครอบครัวนินจารายได้ลดลงหรือยืดเยื้อ และหากเป็นเช่นนี้ต่อไปทุกคนจะต้องอดตายกันหมด ถ้าไม่มีใครต้องการนินจาไม่มีใครจ่ายค่าบำรุงให้กับนินจา นินจาอาจจะพินาศวายชีวาและอาจจะสูญพันธุ์ ในกรณีนี้ เราไม่สามารถขอรับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลญี่ปุ่น เพื่อเปลี่ยนนินจาให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ ในกรณีนั้นลูกหลานของนินจาอดีตที่เคยยิ่งใหญ่ คงจะต้องเปลี่ยนแนวไปอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อหารายได้เลี้ยงชีพจากการแสดงนินจาให้นักท่องเที่ยวชมเหมือนละครลิงไม่ใช่หรอกหรือ ในกรณีนี้เราจะมองหน้าบรรพบุรุษของเราได้อย่างไร คาซึโอะพูดไม่ออกชั่วขณะหนึ่ง ที่พ่อพูดมานั้นไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ในสังคมยุคใหม่อาชีพนินจานั้นแทบไส้แห้ง แต่เหตุผลที่ยังอยู่รอดมาได้จวบจนปัจจุบัน ก็เพราะมีครอบครัวใหญ่ๆให้การอุปการะนินจาไว้เท่านั้นเอง บทที่ สี่พันสิบสอง แต่ถ้าตระกูลใหญ่ๆไม่สนับสนุนนินจาแล้ว อาชีพนินจาก็จะค่อยๆสูญหายไป หรือบางตระกูลนินจาที่ไม่ยอมแพ้ เพื่อเอาชีวิตรอดพวกเขาจำเป็นจะต้องมองหาหนทางใหม่ๆ ดังนั้นในปัจจุบันตระกูลอิงะจึงจำต้องหาวิธีพึ่งพาตนเองได้เท่านั้น เมื่อคิดถึงสิ่งนี้สีหน้าของเขาก็ดูจริงจังขึ้นมาทันที เขาโค้งคำนับและพูดว่า พ่อครับผมเข้าใจความคิดของท่านแล้ว โปรดวางใจได้ผมจะทำงานนี้ให้ดีที่สุด ฮัตโตริพยักหน้าอย่างพึงพอใจพลางกำชับว่า คราวนี้เมื่อแกไปถึงอเมริกาจะต้องระมัดระวังและถ่อมตัวเข้าไว้ อีกทั้งอย่าใช้ตัวตนเดิมของแก และที่สำคัญอย่าให้ตระกูลอิโตะรู้เรื่องนี้ ฮัตโตริพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง การเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่อเมริกาในครั้งนี้ พ่ออยากให้แกตรวจสอบสถานการณ์โดยรวม สภาพแวดล้อมในอเมริกาด้วย ตอนนี้สถานการณ์ในญี่ปุ่นการหากินของนินจาคงจะถึงทางตันแล้ว ถ้าหากในอเมริกาดีกว่านี้เราก็ย้ายครอบครัวอิงะไปอยู่ที่อเมริกากันเถอะ ไปอยู่อเมริกาหรือ คาซึโอะเบิกตากว้างและโพล่งออกมา พ่อครับสถานการณ์ในอเมริกานั้นยิ่งซับซ้อนมาก แก๊งในพื้นที่นั้นก็เยอะแยะซับซ้อน และรวมไปถึงแก๊งผู้อพยพจากยุโรป แอฟริกาและเอเชียก็ยิ่งเยอะอีกเช่นกัน พวกเขาต่างทรงพลังรวมถึงแข็งแกร่งด้วย และที่สำคัญจำนวนปืนในอเมริกาก็มีเกลื่อน ถ้านินจาอย่างเราไปอยู่อเมริกาจริงๆผมเกรงว่ามันจะเสียเปรียบในส่วนตรงนี้นะครับพ่อ ฉันว่าไม่ ฮัตโตริส่ายหัวและพูดว่า คนส่วนใหญ่พึ่งพาปืนในการแก้ปัญหาก็จริง แต่ในทางตรงกันข้ามมันก็มีข้อเสียเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างนายจ้างชาวอเมริกันรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงจ้างเราแพงถึงขนาดนี้ ข้อนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าการแก้ปัญหาด้วยปืนมันไม่ได้ผล และอีกอย่างมันเป็นการบ่งบอกว่าตลาดในอเมริกาพวกเขายังมีความต้องการที่จะใช้บริการนินจาอย่างพวกเราอยู่ใช่ไหม หลังจากที่แกไปถึงอเมริกาแล้วแกสามารถศึกษาอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจได้ คาซึโอะพยักหน้าอย่างเคารพ โอเคพ่อผมเข้าใจแล้ว นับตั้งแต่เย่เฉินตกลงรับปากที่จะเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อการกุศลกับกู่ชิวอี้ เขากำลังคิดว่าควรใช้เหตุผลใดในการอธิบายเรื่องนี้กับเซียวซูหลันดี เพราะไม่เพียงแต่ต้องไปร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำในวันที่ สิบเอ็ด เท่านั้น แต่ตัวเขายังได้สัญญากับกู่ชิวอี้ ว่าในวันที่ สิบห้า และ สิบเจ็ด เขาจะไปที่นิวยอร์กและบอสตันด้วยเพื่อสนับสนุนคอนเสิร์ตของเธอตามลำดับ ในส่วนของคอนเสิร์ตนั้นไม่น่าจะมีปัญหา เพราะเซียวซูหลันก็เป็นแฟนคลับกู่ชิวอี้เช่นกัน ถ้าพาเธอไปดูคอนเสิร์ตเธอคงจะต้องตื่นเต้นมากอย่างแน่นอน ปัญหาคือในวันที่ สิบเอ็ด จะเอาเหตุผลอะไรมาอธิบายให้ภรรยาฟัง เมื่อเย่เฉินกำลังครุ่นคิดอยู่จู่ๆเซียวซูหลันก็ตะโกนตัวออกมาอย่างร่าเริงว่า คุณสามีคะ กู่ชิวอี้กำลังจะมาที่อเมริกาเพื่อทัวร์คอนเสิร์ต เย่เฉินถามด้วยความสงสัย แสดงว่า คุณเพิ่งรู้เหรอคุณไปอยู่ที่ไหนมา ใช่ค่ะ เซียวซูหลันกล่าว สองสามวันมานี้ฉันยุ่งมากก็เลยไม่ได้สนใจดูข้อมูลอย่างอื่นเลย ฉันเพิ่งรู้เรื่องนี้เมื่อเห็นโปสเตอร์ที่มหาวิทยาลัยวันนี้ หลังจากพูดแล้วเซียวซูหลันก็พูดต่ออย่างตื่นเต้นว่า สามีคะ กู่ชิวอี้จะมีคอนเสิร์ตที่นิวยอร์กในวันที่ สิบห้า และบอสตันในวันที่ สิบเจ็ด บอสตันอยู่ใกล้เราที่สุด คุณคิดอยากจะพาภรรยาไปดูไหม เย่เฉินทำตามคำพูดของเธอและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ถ้าที่รักอยากจะชมเราก็ควรไปดูทั้งสองคอนเสิร์ตเลยดีไหม เอ๋เอ๋ เซียวซูหลันพูดด้วยความประหลาดใจ มันจะเกินไปหรือเปล่า ที่จะไปทั้งสองงาน และ และตั๋วก็หาซื้อไม่ได้อย่างง่ายๆแน่ โดยเฉพาะที่นิวยอร์ก นิวยอร์กมีประชากรจำนวนมากและคนรวยจำนวนมาก คาดว่าเป็นการยากที่จะซื้อตั๋วได้ทัน สำหรับบอสตันอาจจะง่ายกว่า เย่เฉินยิ้มและพูดว่า โอ้ คุณภรรยาถ้าอย่างนั้น ก็แสดงว่าคุณโชคดีแล้วล่ะ ทีมของกู่ชิวอี้บอกว่าพวกเธอต้องการให้ผมไปตรวจสอบฮวงจุ้ยของสถานที่ตั้งเวทีคอนเสิร์ตในนิวยอร์ก ตอนนี้ผมกำลังลังเลว่าจะตกลงดีไหมนะ เนื่องจากคุณอยากดูคอนเสิร์ตผมก็จะช่วยหาตั๋วทั้งสองคอนเสิร์ตมาให้คุณก็แล้วกันนะ บทที่ สี่พันสิบสาม จริงหรือ เมื่อเซียวซูหลันได้ยินเธอจึงถามกลับด้วยความประหลาดใจ คุณสามีทีมของกู่ชิวอี้ต้องการเชิญคุณไปดูฮวงจุ้ยที่นิวยอร์กจริงๆหรือ เย่เฉิน พยักหน้าและพูดอย่างเคร่งขรึม แน่นอนสิครับ ผมคืออาจารย์เย่ผู้โด่งดังทีแรกพวกเขาคิดว่าผมอยู่จินหลิง และพวกเขากำลังกังวลว่าผมคงจะไม่มาแน่ โดยไม่คาดคิดผมบังเอิญอยู่ที่อเมริกากับคุณ และอีกอย่างมันก็อยู่ไม่ไกลนัก ถ้าไงผมจะไม่พูดมากผมจะจัดการเองเรื่องตั๋วคอนเสิร์ต แม้ว่าเซียวซูหลันจะตื่นเต้นมาก แต่เธอก็ยังถามด้วยความสงสัย คุณสามีคะปกตินี่คอนเสิร์ตเขาก็ดูฮวงจุ้ยก่อนด้วยเหรอคะ เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ธุรกิจบันเทิงให้ความสำคัญกับฮวงจุ้ยมากที่สุดไม่รู้เหรอ ไม่เพียงแต่วงการนักร้องเท่านั้นนะ ก่อนภาพยนตร์หรือละครทีวีจะเปิดตัวถ่ายทำเขาจะต้องตั้งโต๊ะหมู่บูชา เพื่อไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้การถ่ายทำเป็นไปได้ด้วยดี คุณก็เคยเห็นอยู่ไม่ใช่เหรอครับ และแน่นอนยิ่งเป็นคอนเสิร์ตต่างแดนแบบนี้ ยิ่งจำเป็นที่จะต้องทำพิธีกรรม โดยเฉพาะคอนเสิร์ตแรกถ้าหากงานแรกเป็นไปได้ด้วยดีก็ถือได้ว่าเป็นโชคลาภ ความจริงเย่เฉินไม่รู้หรอกว่านักร้องมีการดูฮวงจุ้ยก่อนเปิดคอนเสิร์ตหรือเปล่า แต่ในตอนนี้มันไม่มีเหตุผลใดที่ดีกว่านี้อีกแล้ว เขาจึงใช้เหตุผลในการดูฮวงจุ้ยเพื่อทำให้เซียวซูหลันขจัดความสงสัยในใจของเธอ เซียวซูหลันไม่สงสัยอะไรมากนักเธอพยักหน้าและกล่าวว่า ถ้างั้นคุณสามีคุณต้องช่วยคุณกู่ให้ดีๆนะคะ ทัวร์คอนเสิร์ตของเธอครั้งนี้เป็นทัวร์ครั้งสุดท้าย ก่อนที่เธอจะออกจากวงการบันเทิงอย่างถาวร มันจะต้องมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเธอ เย่เฉินพยักหน้าและยิ้ม เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงครับผมจะช่วยพวกเขาปรับปรุงฮวงจุ้ยให้ดีที่สุด หลังจากพูดจบเย่เฉินก็พูดอีกครั้ง คุณภรรยาครับอีกไม่นานผมจะต้องได้ไปนิวยอร์กเพื่อดูฮวงจุ้ย คงเป็นช่วงบ่ายของวันที่สิบเอ็ดสรุปว่าวันนั้นผมคงจะได้กลับดึกพอสมควร เซียวซูหลันถามเขาว่าคุณจะไม่เหนื่อยเกินไปไหมคะ ที่จะตีรถกลับมาตอนกลางคืน เพราะคุณต้องขับรถไปถึงสามชั่วโมงเชียวนะ ถ้าดึกเกินไปฉันว่าคุณน่าจะหาที่พักผ่อนในนิวยอร์กสักคืนดีไหม สำหรับเซียวซูหลันเธอไว้วางใจเย่เฉิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามเย่เฉินไม่ได้ตั้งใจจะค้างคืนในนิวยอร์ก และถ้าเขาใช้เฮลิคอปเตอร์ในการเดินทางกลับ เขาสามารถซื้อเวลาให้ตัวเองได้มากขึ้น สองวันต่อมา คาซึโอะจากตระกูลอิงะมาถึงนิวยอร์กพร้อมกับนินจาอิงะที่ทรงพลังอีกเจ็ดคน หลังจากที่พวกเขามาถึงนิวยอร์กทั้งหมดไปเช็คอินที่โรงแรมหวังฟูตามคำกล่าวของเฉียวเฟยหยุน หลังจากที่ทุกคนเช็คอินสำเร็จแล้ว คาซึโอะได้รับโทรศัพท์จากนายจ้างเฉียวเฟยหยุนสั่งทางโทรศัพท์ว่าให้เขามาที่ห้องจัดเลี้ยงทันที คาซึโอะคิดว่านายจ้างคงจะเลี้ยงต้อนรับเป็นแน่ ไม่งั้นคงไม่เชิญมาที่ห้องจัดเลี้ยง แต่เมื่อพวกเขามาถึงอาคารจัดเลี้ยง ทุกคนเห็นข้อความแจ้งว่าปิดปรับปรุงชั่วคราวที่ทางเข้าอาคารจัดเลี้ยง ประกาศระบุว่าห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมหวังฟูถูกปิดชั่วคราวเนื่องจากระบบระบายอากาศเกิดขัดข้อง รวมถึงมีปัญหากับฮาร์ดแวร์ของโรงแรมที่จะต้องซ่อมแซมซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับทุกคน จึงไม่มีใครสนใจ เมื่อคาซึโอะกำลังประหลาดใจชายหนุ่มเอเชียคนหนึ่งก็เดินออกมา มองมาที่คาซึโอะฮัตโตริแล้วถามว่าใช่คุณฮัตโตริที่มาจากญี่ปุ่นหรือเปล่าครับ ฮัตโตริคาซึโอะโค้งคำนับอย่างรวดเร็วและพูดว่าใช่ครับผมเอง อีกฝ่ายพยักหน้าและพูดว่าโปรดมากับผม บทที่ สี่พันสิบสี่ นินจาฮัตโตริและทีมงานรวมแปดคนเดินตามชายหนุ่มเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงที่วังเวง ในเวลานี้ในอาคารจัดเลี้ยงไม่เห็นแม้แต่เงาของพนักงานเสิร์ฟสักคน ชายหนุ่มพาพวกเขาเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ จากนั้นจึงผ่านห้องที่ว่างเปล่าหลายห้อง แต่ละห้องมีประตูเปิดอยู่และในที่สุดก็มาหยุดที่หน้าห้องที่ประตูปิดอยู่ ทันใดนั้นชายหนุ่มก็เคาะประตูแล้วพูดว่า คุณหยุนคุณฮัตโตริพร้อมทีมอยู่ที่นี่แล้วครับ ด้านในเฉียวเฟยหยุนพูดเสียงดัง โปรดเข้ามา ชายหนุ่มผลักประตูทันทีและพูดกับคาซึโอะฮัตโตริว่า คุณฮัตโตริได้โปรด คาซึโอะเพิ่งเคยเห็นเฉียวเฟยหยุนอยู่ในห้อง ก่อนหน้านี้เขาไม่รู้จักเฉียวเฟยหยุน และไม่เคยเห็นสื่อใดๆรายงานเกี่ยวกับตัวตนเขาเลย ดังนั้นคาซึโอะจึงอยากรู้เกี่ยวกับเฉียวเฟยหยุนมาก อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่กล้ามองเฉียวเฟยหยุนมากเกินไป เพียงกล่าวด้วยความเคารพอย่างยิ่ง สวัสดีคุณหยุนผมนินจาอิงะชื่อฮัตโตริคาซุโอะลูกชายของฮัตโตริฮันโซครับ เฉียวเฟยหยุนยิ้มพยักหน้าและกล่าวว่า ฉันชื่นชมชื่อนินจาอิงะของคุณมานานแล้ว ใช่ลูกหลานนินจาฮาโตริในตำนานหรือเปล่าครับ คาซุโอะรีบตอบ เปล่าครับคงเป็นญาติห่างๆกัน เฉียวเฟยหยุนยิ้ม โอเคในที่สุดฉันก็ได้เจอคุณในวันนี้ ฮัตโตริคาซึโอะโค้งคำนับและพูดว่า ขอบคุณครับคุณหยุนเรายินดีและเป็นเกียรติอย่างสูง เฉียวเฟยหยุนยิ้มอีกทีมองไปที่คาซึโอะพลางพูดอย่างจริงจังว่า คุณฮัตโตริฉันจะไม่สุภาพกับคุณแล้วนะ เรามาพูดคุยกันตรงๆเลยดีกว่า ที่ฉันเชิญคุณมาที่นิวยอร์กเพื่อให้คุณลักพาตัวใครสักคน ฮัตโตริคาซึโอะพูดเสียงดังทันที อย่าได้กังวลไปเลยครับคุณหยุน มีคำกล่าวโบราณจีนว่า รับเงินของบุคคลและกำจัดภัยพิบัติเพื่อบุคคล นอกนั้นไม่เกี่ยวกับเรา พวกเรานินจาอิงะทำสิ่งนี้มาโดยตลอดครับ เมื่อพูดอย่างนั้นแล้วคาซึโอะก็พูดอีกครั้ง ถึงอย่างไรก็ตามผมยังคงต้องการเบาะแสที่ละเอียดกว่านี้ เช่นเป็นใครและบุคคลเป้าหมายอยู่ที่ไหน เพื่อที่เราจะได้ดำเนินการและจัดทำแผนเพิ่มเติมเพื่ออุดรอยรั่วในการปฏิบัติการ คุณไม่ต้องลำบากหรอก เฉียวเฟยหยุนส่ายหัวด้วยรอยยิ้ม โบกมือแล้วพูดว่า จะมีงานเลี้ยงการกุศลที่นี่ในคืนวันที่สิบเอ็ด เหลือเวลาอีกสามวัน ในขณะนั้นเป้าหมายที่ต้องการลักพาตัวจะจัดอยู่ในห้องรับรองนี้ ห้องนี้ควรมีบอดี้การ์ดอย่างน้อยสี่คนคอยคุ้มกันประตู และในห้องควรจะมีแต่คนเป้าหมายและผู้ติดตามของเธอเท่านั้น และสิ่งที่คุณต้องทำคือฆ่าบอดี้การ์ดข้างนอกทั้งหมดอย่างเงียบๆก่อน แล้วจึงฆ่าทุกคนในห้องนี้ยกเว้นบุคคลเป้าหมาย หลังจากนั้นให้คุณย้ายร่างบอดี้การ์ดเข้ามาในห้อง แล้วพาตัวเป้าหมายออกไปจากที่นี่อย่างเงียบๆ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เฉียวเฟยหยุนสั่งว่า อย่างไรก็ตามคุณสามารถทำให้เธอหมดสติได้ แต่ต้องไม่ให้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต ฮัตโตริมองไปรอบๆสักพักแล้วพูดว่า คุณหยุนห้องนี้ไม่มีหน้าต่าง ถ้าเราทำอะไรที่นี่แล้ว หากจะพาคนออกไปคงไปทางท่อระบายอากาศได้เท่านั้น ขอดูพิมพ์เขียวก่อนสิครับ เฉียวเฟยหยุนส่ายหัวแล้วพูดว่า คุณไม่จำเป็นต้องลำบากในการผ่านท่อระบายอากาศหรอก ฉันจะให้รายละเอียดเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ชื่อเฉินฟู่ และเขาเป็นหัวหน้างานที่นี่ คุณเพียงหาโอกาสที่จะลักพาตัวสมาชิกในครอบครัวของเขาทุกคนเพื่อเป็นข้อต่อรอง เมื่อกล่าวเช่นนั้นแล้วเฉียวเฟยหยุนจึงได้ย่อแผนโดยรวมอย่างเหมาะสมและบอกกับคาซึโอะ ฮัตโตริ หลังจากที่ได้ยินเรื่องนี้คาซึโอะก็ตกตะลึงนิดหน่อย แต่เขาก็ยังพยักหน้าเบาๆและพูดว่า ผมเข้าใจกระบวนการแล้ว ลักพาตัวครอบครัวของเฉินฟู่ก่อน แล้วบังคับเฉินฟู่ให้เราปลอมตัวทำหน้าที่เป็นบริกรในห้องจัดเลี้ยงในวันที่สิบเอ็ด จากนั้นพาตัวเป้าหมายออกไปจากที่นี่ หลังจากส่งมอบให้กับคุณที่ท่าเรือ เราจะออกจากนิวยอร์กโดยทางเรือทันที เฉียวเฟยหยุนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ใช่ มีแค่นั้นแหละ หลังจากพูดแล้วเฉียวเฟยหยุนก็พูดอีกครั้ง ก่อนอื่นคุณควรทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมที่นี่ก่อน พิจารณาดูวิธีจัดการบอดี้การ์ดวิธีเคลื่อนย้ายเป้าหมายและตรวจสอบรายละเอียดเพื่อให้แน่ใจ บทที่ สี่พันสิบห้า หลังจากที่คาซึโอะฮัตโตริตรวจสอบฉากอย่างละเอียดแล้วความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวก็คือภารกิจนี้ทำไมถึงดูเรียบง่ายเกินไปนัก คือจะต้องรู้ว่าก่อนหน้านี้เมื่อพวกเขาช่วยเรียวโตะมัตสึโมโตะลักพาตัวซูจื้อเฟยและซูจื้ออยู่งานนั้นยากกว่านี้หลายเท่า ในเวลานั้นผู้ติดตามของตระกูลซูทั้งหมดถูกสังหารอย่างเงียบๆจากนั้นพี่น้องตระกูลซูก็ถูกพรากไปจากอาคารที่สูงหลายสิบชั้น โดยรวมแล้วงานนี้ง่ายกว่าครั้งนั้นมาก คาซึโอะยังได้เข้าร่วมปฏิบัติการในครั้งนั้นด้วย แต่หลังจากภารกิจสำเร็จเป็นอีกทีมที่พาสองพี่น้องไปที่เกียวโต ดังนั้นตามสายตาวิเคราะห์เขามองว่างานนี้ไม่ใช่เรื่องยาก หลังจากสำรวจพื้นที่ทั้งหมดแล้ว คาซึโอะจึงถามเฉียวเฟยหยุนว่า คุณหยุนคุณช่วยบอกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบุคคลเป้าหมายในครั้งนี้ได้ไหมครับ เฉียวเฟยหยุนพูดเบาๆ ตอนนี้คุณไม่จำเป็นจะต้องรู้ตัวตนของเป้าหมาย ในวันที่สิบเอ็ดฉันจะบอกคุณเอง ตามแผนของเฉียวเฟยหยุนเรื่องของการเชิญกู่ชิวอี้มาร่วมงานเลี้ยงจะต้องถูกเก็บเป็นความลับอย่างเคร่งครัด แม้แต่ตอนที่สื่อสารกับกู่ชิวอี้ เธอได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานในฐานะที่เป็นแขกลึกลับ ซึ่งไม่เพียงเพิ่มความลึกลับของงานเลี้ยงอาหารค่ำการกุศล แต่ยังทำให้แน่ใจด้วยว่าเมื่อกู่ชิวอี้มาเธอจะไม่ถูกแฟนคลับแห่ติดตามวุ่นวายจ้าละหวั่น หลังจากกู่ชิวอี้มาถึงพนักงานที่จัดเตรียมไว้ล่วงหน้า จะพาเธอและผู้ติดตามไปที่ห้องรับรองโดยตรง และเตรียมทางเดินพิเศษสำหรับแขกลึกลับด้วยเช่นกัน ทีมคาราวานของกู่ชิวอี้จะจอดขบวนรถได้โดยตรงที่บริเวณหลังห้องจัดเลี้ยง พร้อมทางเข้าด้านหลังห้องรับรอง ด้วยเหตุนี้แม้แต่สมาชิกของหอการค้าจีนที่จะไปร่วมงานเลี้ยงในคืนนั้นก็ยังไม่ทราบว่ากู่ชิวอี้บุคคลที่มีชื่อเสียงจะอยู่ภายใต้หลังคาเดียวกันกับพวกเขาด้วย ดังนั้นเฉียวเฟยหยุนจึงไม่ให้ฮัตโตริคาซึโอะล่วงรู้เป้าหมายบุคคลลักพาตัวล่วงหน้า ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่เฉียวเฟยหยุนไม่รู้ก็คือคาซึโอะฮัตโตริไม่เพียงแต่รู้ตัวตนเกี่ยวกับกู่ชิวอี้เท่านั้น แต่ยังชอบงานเพลงของเธอมากด้วยดังนั้นจึงถือได้ว่าเขาเป็นแฟนตัวยงของกู่ชิวอี้ ไม่เพียงเท่านั้นคาซึโอะยังเห็นกู่ชิวอี้ปรากฏตัวข้างๆกายเย่เฉินบนภูเขาเย่หลิงในตอนนั้นอีกต่างหาก ถ้าเขารู้ว่าเป้าหมายการลักพาตัวในครั้งนี้คือกู่ชิวอี้ เชื่อว่าเขาจะรีบออกจากอเมริกาโดยไม่พูดอะไรสักคำ ในเวลานี้เมื่อคาซึโอะเห็นว่าเฉียวเฟยหยุนไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยข้อมูลเป้าหมาย ดังนั้นเขาจึงหยุดถามแล้วเปลี่ยนเรื่องพลางถามว่า คุณหยุนครับไม่ทราบว่าบอดี้การ์ดของคนอื่นเป็นอย่างไรบ้าง เช่นมีนินจาบ้างไหมหรือมียอดฝีมือแบบจีนหรือเปล่า เปล่า เฉียวเฟยหยุนพูดอย่างหนักแน่น บอดี้การ์ดของเธอทั้งหมดมาจากบริษัทรักษาความปลอดภัยในอเมริกา และโดยพื้นฐานแล้วคนกลุ่มนี้คือกองกำลังพิเศษหรือตำรวจพิเศษของสหรัฐอเมริกาที่ปลดประจำการแล้ว คาซึโอะพยักหน้าอย่างเข้าใจ ในบรรดาตระกูลนินจาหลักสี่ตระกูลในญี่ปุ่น ความแข็งแกร่งโดยรวมของนินจาอิงะนั้นสูงที่สุดแล้ว ดังนั้นสิ่งเดียวที่พวกเขากลัวก็คือปรมาจารย์ยอดฝีมือของจีน ในอดีตเขาไม่เคยเห็นปรมาจารย์ยอดฝีมือจากหัวเซี่ยในสายตาของตัวเองเลยสักครั้ง จนกระทั่งเขาได้เห็นความแข็งแกร่งของเย่เฉินบนภูเขาเย่หลิงคราวนั้น จึงทำให้เขาได้เปิดตาสุนัขและเขาจึงตระหนักได้ในทันทีว่า นินจาญี่ปุ่นเทียบศิลปะการต่อสู้ของจีนมิได้แม้เพียงเสี้ยวเดียว หลังจากยืนยันว่าไม่มีปรมาจารย์จากจีนอยู่รอบๆตัวเป้าหมายแล้ว ความกังวลที่ยิ่งใหญ่ภายในใจก็หายไปอย่างสมบูรณ์ ในความเห็นของคาซึโอะภารกิจนี้เขาสามารถทำให้สำเร็จได้อย่างง่ายดาย จากนั้นก็แบกชัยชนะที่ง่ายๆสบายๆกลับญี่ปุ่นอย่างภาคภูมิใจ อีกสองวันต่อมาหลังจากที่คาซึโอะพานินจาอิงะมาถึงนิวยอร์ก กู่ชิวอี้และทีมนักแสดงของเธอกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตได้มาถึงนิวยอร์กด้วยเที่ยวบินเช่าเหมาลำแล้ว ในช่วงเวลานี้คนจีนในสหรัฐต่างก็มีความกระตือรือร้น และแฟนๆจำนวนมากของอเมริกาส่วนใหญ่ก็ตื่นเต้นมากเช่นกัน เมื่อเครื่องบินมาถึงสนามบิน เจ เอฟ เค แฟนๆหลายพันคนได้แห่ไปต้อนรับเธอที่สนามบินแล้ว